วันนี้เป็นวันที่มีอากาศหนาวมากๆเลยนะคะ คุณยายก็มานั่งผิงไฟ บางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมไฟกองใหญ่จังนะคะ ตรงนี้มันเป็นตอไม้นะคะ สุมตอไม้ เพราะว่า มันจะได้ ไม่มีตอเกะกะตรงนี้เวลา
พอดีกับ หนาว
พอดีกับหนาว <laughs> บางคนสงสัยว่าทำไมก่อไฟผิงทำไมก่อใหญ่จัง ตรงนี้มันเป็นตอไม้นะคะ ก็คือตรงกลางนั้นเป็นการเผาเพื่อให้ เอาตอไม้ออก ไม่ให้เคี่ยวหมากเลย
เคี่ยวหมากว่าจะเคี่ยวหมาก กินนมแล้วคือว่าจะกินยา
คุณยายก็จะเคี้ยวหมาก
ว่าให้มาเอาแนวพะนะมันแก่
โอ้ บักเขีย
อ่อน
ส่วนแม่ชีใหญ่ก็นอนอยู่ในห้องในกุฏินะคะ หมาน้อยก็มานั่งผิงไฟเหมือนกัน ฟ้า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 
มาเด้อมาเด้อ
ดุกดิกดุกดิกป๋องแป๋งป๋องแป๋ง
ไอ้หนังสือวางเลยนี่นะ ของแฝงกับหนัง
จักคันเอิ้นป๋องแป๋งเบิดเอา ได้บักดุกดิกได้บักได้ดุกบักได้ดิกเอิ้นใส่กันเอาเลย หลังจากที่ทำกิจกรรมทางวัดเสร็จนะคะ
อาบน้ำเขาก็อาบน้ำ
ก็ สวดมนต์ทำวัดเย็นคุณยายก็อาบน้ำ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ มารับไออุ่นจากกองไฟโอ้มะเขือ เอามาแต่ใส่
ชาวบ้านเขาอีต่อยพะนะเขาไปปลูกหญ้า
เอาแนวไหนได้ไหม ปลูกไว้นะถ้าทำได้ต้นกล้าชอบไปปลูกพุ่นน้ำ
แก่แก่แก่แล้ว นั้นบอกหันไม่น้อยเหลียงพะนะ หายาคือบ่เห็น
อ๋อกันกระตามา เห็นหงบ่
ดูตาคนน่ะคือ ดูตาคน
แต่ว่าบัดพ่อมานั่งอยู่เตาไฟคือเศร้าหนาวอยู่หุ่นท่งหนาวนะ
มันล้มเด้วังหัน
บัดนี้คือบ่ลมแล้วนะ บางหันลมแห้ง
มันขึ้นงากุง
ๆลมมา2 วันแล้วลมแรงมากเลย
ตึงตึงอยู่
2-3 วัน
ออกจากอันงาไม้มันกระตอหอกกระแตเอ้ย ไต่ไฟไปนี่ก็บ่ใหญ่ มันเปลียงหลายแท้
สงสัยจังเลยว่าทำไมไฟส่องตาหมาแล้วในกล้องทำไมตาหมามันออกแสง คุณยายมี อะไรแก่นคูน นี่นะคะคือแก่นคูน
แก่นคูนอยู่นั่นเขาปลูกประดับ
ต้นก็คือต้นคูนนะคะ เป็นใจกลางเป็นแก่นเป็นลำต้นของต้นคูน
อันนี้มีไฟบ่เนี่ย
แล้วมีครกตำหมากของคุณยาย ตัวนี้หมากนี่ภูคุณยายลองตำหมาก
กินเท่งคนออกบัดสินอน
โทรศัพท์คุณยายนะคะเพิ่งหัดใช้คุณยายไม่เคยใช้โทรศัพท์นะคะก็
อย่า
พอดี แม่ชีซื้อซิมให้เผื่อลูกหลานอยากโทรหา แม่ชีซื้อแต่ซิมนะคะแต่เครื่องเป็นของพระอาจารย์ ให้มา ก็หัดให้คุณยายใช้โทรศัพท์ เผื่อจะได้โทรเวลาฉุกเฉินแต่คุณยายก็รับสายเป็นแล้วโทรออกเป็นไปไหม
ยังอยู่
แต่โทรออกยังไม่เป็นนะคะคุณยายไว้รับสายอย่างเดียว
ตอนกดนะ
เวลาลูกหลานโทรมา
เพิ่นก็ว่าบ่ให้ โทรเนาะ ก็สิฟัง เขาโทรมา
นี่ภู
ใกล้สิหมดแล้วล่ะ ใกล้สิหมดรุ่นเคี่ยวหมากแล้ว
รุ่นต่อไปก็ไม่มีใครเคี้ยวหมากแล้วนะคะ
บ่
น้อยเหลือน้อยคนมากที่จะเคี้ยวหมาก
นับได้อยู่ พอ10 คนสำบ่บ้านเฮา บ้านเนี้ยก็
เฮ้ย
สาม
ไฟค่ะ อยากลองเคี้ยวดูอยู่ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
กัดปากกินข้าวบ่ได้
เหรอ ถ้าไม่ชีเคี้ยวมันจะเป็นยังไงนะ มันสิกัดปากดิมั้ย
ปูนกัดปาก
ปูนกัดปากมันไงคือเคี้ยวได้
เคี่ยวมาแต่น้อยมันก็ลึงแล้วเลย้
โอ ถ้า
คันเคี่ยวไม่นี่โอ้ยปากโป
ที่ เขาบอกว่าถ้าคนเคี้ยวใหม่ๆเนี่ยจะปากบวมเพราะปูนกัดปาก
ไม่ต้อง กินข้าวไม่ได้เลย
กินข้าวไม่ได้แต่คุณยายเคี้ยวมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแล้วนะ ป้าสมัยนั้นเคี้ยวตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเลยติไง
บัดมา นี่แหละมาอยู่ไฟ ลูกแรกนี่เคี่ยวตะกี้ก็ เคี่ยวไปแน่ไปจั่งซั้นนะบ่มีห่อนะ บ่มีถุงมีห่อ
แต่คุณยายเคี้ยวประจำก็เลย ชิน
เลยใส่
มื้อนึงมายายเคี้ยวจักเที่ยเนี่ย
นับบ่ครบ
นับบ่ครบแปลว่าเคี้ยวดู ยิ่งกว่าติดกาแฟอีก <laughs> ถ้าไม่ได้เคี้ยวมันจะเป็นยังไง
มันส้มปากแล้วก็จังไหนล่ะเหลียวฝุ่นเหลียวพี่คัน บ่มีข้าวกับใครเด้
ไม่กินข้าว
อดได้เด้เออ
อดได้แต่ไม่ได้เคี้ยวหมากนี่อดไม่ได้
บ่ แต่กี้อีพ่อมา คันลืมอันนั้นอันนี้ก็ได้ขึ้นมาหาเรา กับแม่กับอีหนูนี่
อืม
เราเที่ยวมานะ หัวแฮ่นแฮ่นเลยผู้ดีได้แม่
อืม
แม่กับอีหนู แต่ยางเนาะสมัยยางเนาะ
บรรยากาศข้างกองไฟนะคะคุณยาย อินดี้มากเลย
มันบ่มีน้ำหมอกเลยยามเช้ามันคือหนาว คันมีน้ำหมอกมันต้องย่อยหางลิ้น มันล้มบ่มีน้ำหมอก
นี่ยาหม่องตาถ้วยทอง นี่ปูนไหวลุดแล้ว นี่ไม้ขีด
ปูนคุย
ไม้ขีดโบราณกับเทียนคุณยายจะจุดเทียน
ก็ว่าไปใส่หมดเมืองหลายหลาย เขาเหลือออกเลย อ๋อใช่ ใช่ของเรา
คือว่าเสียดายถ่านเนาะบ่มีเหล็กขีบเหล็กขีบมันที่มันขีบบ่ได้มันขีบถ่านบ่ได้
โอ้ยคือว่าอะไรหรอก มันไม่
มันเป็นจั่งใดบุมัน
ละ
เนี่ยอยากได้ถ่านมากเลยถ้า
มันต้องไม่เงาคาแข็ง
มัน อยากได้ถ่านมากแต่ว่า เดี๋ยวถ้า
จุ่มปูดจุ่มปูดระว่างไว้วางไว้
ห่อเอาสายยางน้ำมาฉีดดับมันโลดไว้
มันเป็นชุ่ม
<laughs>
มันไม่ยังไงเนี่ย
แต่ว่าตอมันจะไม่ไหม้นะดิ แม่ใหญ่แต่มาที่แรกย้านผีบักคักเดะ
คือ
แต่ว่าบัดอยู่เดี๋ยวนี้มันคือบ่ย้านวะ
จักว่าย่านว่าย่านเป็นจักเทื่อ
แล้วมีความรู้สึกว่าบรรยากาศดีด้วย ตรงนี้มันจะเป็นแบบ
สบายบ่มีภายนอกมันจะ
ปลายสนต้นสน
อยู่ในวัด
นี่ถ้าไม่ได้เปิดไฟหน้ากล้องบรรยากาศมันก็จะมืดหน่อย ต้องเปิดแฟลช
เมื่อจังนึงมันเฮาจิตกัดจิตกินไหล พวกมาแบบ นี่อัน
ตอนแม่ชีมาบวชใหม่ๆแม่ชีอยู่กุฏินี้นะคะกุฏิที่มองเห็นสีขาวๆเนี่ยอันแรก แบบชนิดว่าเมื่อก่อนไฟมันก็ไม่เยอะขนาดนี้ตอนนี้ยังมีโซลาร์เซลล์เมื่อก่อน
โอ้ มีไฟยังไง
ตอนนี้มีโซลาร์เซลล์ขึ้นมาเยอะเลย
โดย อันง่ายๆ
แต่เมื่อก่อนมันไม่มีแบบนี้ มาแล้วมันมืดมาก
นี่จังใจหลอดง่ายๆมองๆแม่งๆย่างไปมองนะ
<coughs>
เขาย่ ไปมัน
เวลาจะ ลงมาแบบอยากจะเข้าห้องน้ำนี่ขนาดห้องน้ำก็ไม่ได้ว่าอยู่ไกลมากนะ
พอดีก็มอดจ้อย
แบบ แต่ว่ารู้สึกกลัวไม่รู้เป็นไรรู้สึกกลัวกลัวแล้วไม่อยากลงมาต้องรอเมื่อไหร่จะเช้า แบบทรมานมากเลยมาบวชแรกๆแต่พออยู่ไปอยู่มาไม่รู้มันเป็นไงมันชินมันรู้สึกว่าเข้าถึงพอเราเข้าถึงแล้วมันรู้สึก สงบนิ่งรู้สึกว่าไม่ได้กลัวอะไรเลย ตอนมาแรกๆขนาดบ้านอยู่ในเมืองขนาดนอนอยู่คนเดียวเรายังกลัวผีเลยแค่ปิดไฟแค่ความมืดมา ก็รู้สึกว่ากลัวแล้วต้องเปิดไฟนอน แต่พอเปิดไฟนอนก็นอนไม่หลับก็เลยต้องแบบเหมือนหาไฟหรี่หรือไฟอะไรสักอย่างคือเหมือนกับว่าในห้องนี้จะมืดไม่ได้เลยเป็นคนที่แบบกลัวความมืด ขนาดตอนอยู่ในเมืองนะอยู่ในห้องยังไม่ให้มืดเลยแต่พอมามองย้อนกลับไปว่าโหถ้าเป็นที่เราที่เราเคยอยู่นะมันไม่มีอะไรน่ากลัวเลย มัน
คนก็อ้อมอยู่เนาะ
ใช่มีบ้านคนเยอะแยะมากมายอยู่ในตัวเมืองแล้วยังจะกลัวผีอีก
อันนี้มันยังอยู่ป่าอยู่
อันนี้ยังอยู่ในป่าอยู่กลางทุ่งอยู่ในป่า แบบยิ่ง
อยู่เราโคก
อยู่ในโคกในป่าโคกโคกแต่ละโคกมีตำนานทั้งนั้นเลย
อยู่โคกฝายโป่งไปพุ่น ฝายโป่งโป่งแดงมาไป
แล้ว
ลง
มาพอมาถึงตอนนี้รู้สึกว่าไม่ได้กลัวอะไรเลยรู้สึกเฉยๆแต่ถ้าไม่พูดถึงก็ไม่กลัวนะถ้าเราไม่เอ่ยถึงหรือถ้าไม่ได้ยินข่าวหรือว่าไม่ได้อะไร แต่ไม่ใช่ว่าความกลัวมันจะหายไปหมด100%นะมันก็ยังมีหลงเหลืออยู่บ้างถ้าไม่มีคนมาพูดอันนู้นอันนี้ให้ฟัง ก็ ไม่ได้คิดอะไรนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้าไปที่อื่นจะกลัวหรือเปล่าแต่ถ้าไปอยู่ที่อื่น ก็อาจจะต้องปรับตัวหน่อยเพราะว่าเป็นคนที่กลัวผีมาแต่เด็ก แต่ถ้าเป็นตรงเนี้ยที่พูดหมายถึงเฉพาะตรงนี้นะคะตรงนี้รู้สึกว่าชินแล้วอยู่ได้แล้ว แต่ถ้าเป็นที่อื่นก็อาจจะกลัวหน่อยเพราะเราไม่รู้ว่าตำนานแต่ละที่มีประวัติมายังไง แต่ถ้าให้ไปอยู่วัดอื่นก็คงจะกลัวเหมือนเดิมแหละความกลัวก็คงจะเหมือนตอนแรกนั่นแหละ แต่ตรงนี้มันแค่ว่าเราอยู่จนชินแล้วเราก็เลยไม่ได้รู้สึกกลัว อยู่ดีๆ
มันเพิ่นว่ามันเป็นจังบ้านเก่า
ไฟนะ
ขุดลงไปมี
ไปทางไหนก็
ของเก่าๆซื่อๆ
อยู่ดีๆไฟหน้ากล้องก็ดับนะคะ มันดับเองนะคะแม่ชีไม่ได้ปิด คิดมันทำไฟหน้ากล้อง พูดเรื่องผีแล้วไฟหน้ากล้องดับเลย <laughs> อยู่ๆไฟหน้ากล้องก็ดับเอง เวลาเดินจงกรมตอนกลางคืนนะคะ หรือเวลานั่งสมาธิบางทีได้กลิ่นหอมลอยมา หอมเหมือนหอม อะไรที่แบบว่าเราไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน ไม่ใช่หอมกลิ่นแป้ง ไม่ใช่กลิ่นเครื่องสำอาง ไม่ใช่แบบ แชมพูยาสระผมสบู่ เป็นกลิ่นที่เราไม่คุ้นเคย รู้แต่ว่าหอมมาก มันเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ ซึ่งอยู่ที่นี่ไม่มีใครใช้เครื่องสำอางเครื่องประทินความหอมอยู่แล้ว ก็แค่อาบน้ำถูสบู่ธรรมดากลิ่นสบู่ที่เราถูทุกวันเราก็จำกลิ่นได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นหอมแปลกๆที่เราไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน แต่เคยมีผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังว่า อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็คือ ที่เล่านี้ไม่ได้หมายถึงว่าให้เชื่อ 100% นะคะ ก็แค่ให้ฟังหูไว้หูแล้วพิจารณาตามนะคะ มีคนเฒ่าคนแก่ที่เขามาจำศีลเขาเล่าให้ฟังว่า ถ้าเวลาที่เราทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่เราได้กลิ่นหอม อย่างเช่นเวลาสวดมนต์มีกลิ่นหอมลอยมานั่งสมาธิหรือเดินจงกรมอยู่นะคะ แล้วมีกลิ่นหอมลอยมานะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกว่าเทวดาเขาลงมาอนุโมทนาสาธุบุญด้วยมา นิยมสมพรกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าได้กลิ่นหอม อันนี้เป็นความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่โบราณโบราณเล่าให้ฟัง แม่ชีก็รับฟังไว้ไม่เสียหายอะไรนะคะ เราก็ไม่ได้ลบหลู่นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าได้กลิ่น เหม็น กลิ่นเหมือน อะไรที่มันแบบ ซากสัตว์เน่าตายเหมือนกลิ่นศพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าเป็นกลิ่นของภูตผีปีศาจหรือว่าได้กลิ่นธูปกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่า เป็นแบบว่าเขามาขอส่วนบุญอะไรอย่างประมาณเนี้ยค่ะ อันนี้แม่ชีก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ว่า ตั้งแต่แม่ชีมาอยู่วัด แม่ชีไม่เคยได้กลิ่นเหม็นเลยนะคะ ก็ได้แต่กลิ่นหอม บางทีนั่งอยู่เราก็บอกแม่ๆว่าเฮ้ยได้กลิ่นอะไรหอมๆ แม่ๆที่มาจำศีลก็บอกว่า ถ้าเป็นภาษาอีสานว่าเราว่าอย่าปากอย่าปากเทวดามันลงมา <laughs> เพราะว่าให้เงียบๆไว้เทวดาก็ลงมาให้เรานั่งสมาธิต่อไปอย่าพูดอะไร ทำอะไรก็ทำไปเลยเราไม่ต้องพูดเพราะว่าเดี๋ยว เทวดาเขากำลังลงมา อนุโมทนากับเรา คนอื่นบางคนเขาก็ได้กลิ่นเหมือนกันแต่เขาก็ไม่พูด แต่บางส่วนมากเขาคนที่เขารู้กันเขาจะไม่ค่อยพูด แต่บางคนก็ไม่ได้กลิ่นนะ บางคนก็ได้กลิ่น แล้วก็แล้วแต่คนก็ไม่รู้ว่า จริงไม่จริง อันนี้เราแค่ฟังไว้เฉยๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ลบหลู่ ก็ถ้าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดี ได้ยินได้ฟังแล้วสบายใจก็ถือว่าดีไปนะคะ เพราะว่า มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่บุคคล ถ้าถามว่าตั้งแต่มาอยู่เคยฝันร้ายไหม ก็ เคยฝันเหมือนกัน ตอนที่พ่อตายใหม่ๆ แล้วมาบวชใหม่ๆ ก็ฝันอยู่เหมือนกัน ฝันเห็น เงาดำ คนดำ คน ตาแดงร่างใหญ่อะไรเงี้ย ก็เคยฝันเห็นเหมือนกัน บางทีก็แบบ นอนอยู่กับแม่ก็แบบละเมอร้องเหมือนกัน บางทีแม่ก็ได้ปลุก ถ้าเป็นคนอีสานบ้านเราก็ว่าไหล ไหลไห้ แบบเหมือนฝันว่าเราเกิดความกลัวแล้วเราก็ร้องในฝันแล้วมันก็แต่คนที่ข้างนอกเขาก็ได้ยินเป็นเสียงร้อง มันก็แล้วแต่คนแต่ว่าหลังจากนั้นมาก็ไม่ได้ยิน แต่ เป็นเหมือนผู้ชาย ร่างใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ เป็นดำดำไปหมดเลย แต่ว่าตาแดงๆ แต่ละคนที่มาใหม่มันก็จะมีฝันเหมือนมี ลองของรับน้อง <laughs> ทุกคนที่มาใหม่จะต้องเจอแต่พออยู่ไปนานๆก็ไม่มีอะไรนะคะ จะเป็นเฉพาะช่วงมาใหม่ๆเท่านั้นเอง ตอนนี้คุณยายก็เคี้ยวหมากเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่ชีจะเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตก่อนนะคะก็ขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้เพราะรู้สึกว่าแบตจะหมดแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ